เทคนิคต่อไปนะคะในเรื่องของการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะคะก็จะเป็นเทคนิคในเรื่องของการคลำนะคะ การคลำนี้ก็จะเป็นการที่ผู้ตรวจเนี่ยจะใช้นิ้วมือคลำอวัยวะที่ต้องการตรวจนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการคลำจะเป็นเทคนิคที่จะต้องตรวจในผู้ป่วยทุกรายที่มานะคะเพื่อยืนยันความผิดปกติต่างๆที่พบจากการที่ใช้ทักษะการดูไปแล้วนะคะงั้นเริ่มต้นเลยเนี่ยคงต้องเรียนถามท่านอาจารย์เพ็ญศรีนะคะว่าวัตถุประสงค์ในการคลำ
การคลำของเราเนี่ยนะคะ คือหลังจากที่เราตรวจวินิจฉัยเบื้องต้น หรือว่าเราตรวจร่างกายเบื้องต้นแล้วนะคะ เราเพื่อให้แน่ชัดในการที่เราจะวินิจฉัยโรคเพิ่มเติมนะคะ เราก็ใช้วิธีการคลำเพื่อดูลักษณะนะคะ ความแข็งความอ่อนหรือความนุ่มของอวัยวะที่เราสงสัยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าผิดปกติตรงไหนนะคะ ส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นฐานทั่วไปก็คือจะให้ดูในเรื่องของคลำต่อมน้ำเหลืองก่อนนะคะ คนไข้จะมาด้วยในเรื่องของมีไข้บ้าง เราต้องดูว่าต่อมน้ำเหลืองโตไหมหลังจากที่เราตรวจเบื้องต้นไปแล้วว่า โตแต่เราต้องคลำให้แน่ใจนะคะ การคลำก็คือจะใช้ปลายสัมผัสก็คือนิ้วนะคะ ปลายนิ้วสัมผัสหรือบางส่วนต้องใช้ฝ่ามือ นะคะ เพื่อที่จะให้จุดนั้นๆแน่ชัดขึ้นนะคะ เช่นการคลำต่อมน้ำเหลืองตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ การคลำต่อมน้ำเหลืองจะทำได้สองด้านนะคะ โดยใช้ปลายนิ้วตรงนี้นะคะ คลำดูนะคะ ถ้าเกิดว่าต่อมน้ำเหลืองโต ปลายนิ้วเราจะไปสะดุดหรือว่าไป คลำพบในส่วนที่โตขึ้นมาหรือว่าผิดปกติขึ้นมานะคะ ขวามือนี้นะคะ แนวนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของไทรอยด์ ซึ่งถ้าเราตรวจดูแล้วพบว่าไทรอยด์โตจากการกลืนนะคะ เพื่อให้แน่ใจเราใช้คลำได้อีกนะคะ โดยใช้ปลายนิ้ว ทั้งสองมือนี้นะคะ คลำไปที่ไทรอยด์ตรงนี้ ต่อมไทรอยด์จะอยู่ตรงลำคอ แล้วให้คนไข้กลืนน้ำลายสิคะ ถ้าเกิดว่าไทรอยด์ที่ไม่โตมาก เราจะเห็นว่าเขาก็จะเอ่อเคลื่อนเคลื่อนตามการกลืนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นไทรอยด์โตแล้วเราคลำแล้วเจอ มันก็คือ โตมากผิดผิดผิดปกติ อันนั้นคือต้องเจาะแลบเพิ่มค่ะ
ในส่วนของผู้ตรวจเองเนี่ยก็คงจะต้องเตรียมตัวนะคะในเรื่องของการตรวจในส่วนนี้ เช่นในเรื่องของการทำด้วยความนุ่มนวลนะคะไม่กดตอนขณะคลำ
แรงเกินไปนะคะ คือในลักษณะของผู้ตรวจเองต้องเตรียมอะไร มือ มือจะต้องล้างสะอาด แล้วลักษณะของอุณหภูมิมือต้องไม่เย็นจัด หรือว่าไม่ร้อน คือให้ดูอุณหภูมิปกติของเรานะคะ ไม่กด เจ็บเกินไป หรือว่าเรากดแบบนุ่มนวล ค่อยๆกดตามลำดับและไล่ตามความสำคัญไป
แล้วก็ตัวผู้ป่วยเองเนี่ยอาจจะต้องพูดคุยให้เขารู้สึกผ่อนคลาย
ผ่อนคลายค่ะ ก็คือในส่วนของว่าถ้าเราคลำนะคะ ในส่วนของคลำเนี่ยบางคนเนี่ยคนไข้เขาจะเกร็งนะคะ เราต้องชวนคุยให้ผ่อนคลาย แล้วเราก็คลำอวัยวะที่เราต้องการที่จะคลำ เช่นช่องท้องเนี่ย ถ้าเราไปคลำในช่วงที่คนไข้เขาเกร็งช่องท้องเนี่ย เราก็จะคลำไม่ได้นะคะ ก็ต้องชวนคุย
อันนี้ก็คือเมื่อกี้อาจารย์อาจารย์สาธิตในเรื่องของการคลำต่อมน้ำเหลืองนะคะแล้วก็ไทรอยด์ไปแล้ว
ใช่
อยากจะให้อาจารย์สาธิตในส่วนของช่องท้อง
ในเรื่องของช่องท้องนะคะ ถ้าเราจะตรวจในเรื่องของการคลำเนี่ย เราต้องเปลี่ยนท่าแล้ว จากท่านั่งเป็นท่านอน จะได้บอกคนไข้ว่าเราจะคลำในส่วนนี้ ในส่วนที่ช่องท้องนะคะ ก็คือให้คนไข้เปลี่ยนท่าเป็นท่านอนค่ะ
ก็ในช่วงนี้นะคะอยากให้อาจารย์ช่วยสาธิตนะคะการคลำหน้าท้องแล้วก็คลำตับค่ะ ซึ่งผู้ป่วยก็จะต้องนอนบนเตียงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ พอเราจัดท่าก่อน เราจัดท่าให้คนไข้ได้นอนบนเตียงเนี่ย หรือว่าให้เขานอนในท่าที่สบายนะคะ ไม่เกร็งนะคะ พอไม่เกร็งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีผ้าคลุมตัวคนไข้เพื่อไม่ให้โป๊นะคะ หรือ expose คนไข้ ในกรณีที่เราตรวจ แบบคลำแล้วเป็นเพศตรงข้าม ถ้าคนไข้อนุญาตให้ญาติ หรือว่า เอ่อ เจ้าหน้าที่
ค่ะ
เราต้องบอกคนไข้ก่อนว่าเราต้องมีบุคคลที่สาม เพราะว่าเป็นการตรวจ ท่า ท่าที่เป็นท่านอนด้วย เราต้องเซฟทั้งเขาและเรานะคะ ก็ อนุญาตให้คนที่สามเข้ามาด้วย นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนการคลำ คลำเพื่อดูสิ่งผิดปกติหลังจากที่เราได้ตรวจเบื้องต้นแล้ว จากการดูแล้วเราต้องมาคลำให้แน่ใจนะคะ
ค่ะ
ถ้าคลำตับนะคะ ขออนุญาตนะคะ เราต้องขออนุญาตเขาทุกครั้งนะ ว่าเราจะทำอะไรกับเขาให้ เป็นยังไงบ้างคะ ขออนุญาตคลำนิดนึงนะคะ อ่ะ เราบอกลักษณะก่อน นิ้วของผู้ ผู้คลำนะคะ จะต้องอย่างที่บอกไว้เบื้องต้นว่าจะต้องสะอาด แล้วก็จะต้องไม่เย็นจัด จะต้อง ไม่ร้อน จะต้องอยู่ในอุณหภูมิปกติและเล็บก็ไม่ยาว เพราะว่าเดี๋ยวไป จิกคนไข้เขาอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะวางนิ้วของเรานะคะ โดยใช้ปลายสัมผัสก่อนนะคะ สามนิ้วทั้งสองมือ ค่อยๆคลำไปในส่วนที่เขาไม่เจ็บก่อน เพราะอย่างที่เราเรียนสรีระมาแล้วว่าตับจะอยู่ข้างขวานะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องทำอวัยวะอื่นไปควบคู่ไปด้วย หลังจากที่ว่าเราต้องการแค่ตับหรอ เราต้องการอย่างอื่นด้วยนะคะ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ ขออนุญาตนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเราต้องการคลำแค่ตับแต่เราไปเจออย่างอื่น นะคะ มีก้อนในท้อง โดยที่คนไข้อาจจะช่วงนั้นไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ปวด เราก็ให้มาร์กไว้ว่าเราเจออะไรนะคะ จากการคลำนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเคลื่อนย้ายมา บริเวณขวามือซึ่งเป็นที่อยู่ของตับ ถ้าเราพบว่ามือเราปลายนิ้วเราที่คลำไปสัมผัส ในส่วนของตับ ก็คือชายขอบ นะคะ ในชายขอบเนี่ยมือเราจะสัมผัสได้ นะคะเราก็จะค่อยๆถามคนไข้ว่าเจ็บไหม บางคนเจ็บบางคนไม่เจ็บ เจ็บไหมคะ ถ้าไม่เจ็บแต่เรารู้สึกว่าเราคลำเจอ นะคะ เราก็ไปมาร์กไว้ว่าเราเจออะไร
คือต้องบันทึกไว้
ต้องบันทึกไว้ทุกอย่าง
ค่ะ
นะคะ อย่างเช่นเคสนี้เราเจอคนไข้ไม่เจ็บ
ค่ะ
แต่เราคลำเจอ เราก็ไปบันทึกไว้
ดูว่าขนาดของก้อน ลักษณะที่เราคลำเจอและความรู้สึกของผู้ป่วยก็ต้องบันทึกไว้
ใช่ค่ะว่าเขาเจ็บไหม
ค่ะ
แล้วเราก็คลำเจอก้อน นะคะ โดยที่คนไข้ยังไม่เจ็บ แต่เราก็ต้องบันทึกไว้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ เพื่อการตรวจละเอียดต่อไปค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนการคลำทั้งหมดนะคะ
ใช่